คือถ้าสมมติเด็กๆไม่ใช้หลักการ scale up มันขึ้นไป เด็กๆจะต้องทำไมเอา 6.5 มายกกำลังสอง ซึ่งคิดสภาพสิตอนสอบ 6.5 ยกกำลังสอง เหนื่อยครับ เหนื่อยเลยนะ เจอตัวเนี้ย ใช่ไหมเพราะว่าทศนิยมคูณกันเนี่ยนะครับมันเสียเวลาแน่ๆนะ ถ้าสมมติพี่บอยใช้หลักการ scale up คืออะไร พี่บอยอาจจะคูณ 2 ทุกด้านก็ได้เนี่ย คูณ 2 ไปก่อน พอพี่บอยเอา 6.5 คูณ 2 พี่บอยได้ 13 ด้านนี้ พี่บอยเอา 6 คูณ 2 พี่บอยได้เท่าไหร่ครับ 12 พี่บอยเอา b คูณ 2 ยังไม่รู้อ่ะใช้เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อน ยังไม่ทราบค่า แต่พอเด็กๆลองดูดิ พอพี่บอย scale up ขึ้นไป ด้านนี้ 13 ด้านนี้ 12 ด้านนี้ก็ต้องเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง 5 ถูกป่ะ ก็เราเพิ่งท่องไปตารางอ่ะ5 12 13 เห็นไหมเพราะนั้นพี่บอยก็มาสรุปเลยก็ b คูณ2เนี่ยต้องได้ 5 แสดงว่า b เดียวคือเท่าไหร่ครับ ย้าย 2 มาหาร ได้ b คือเท่าไหร่เลย 2.5 อย่างรวดเร็วครับข้อนี้ เสร็จแล้วเห็นป่ะ เนี่ยเชื่อไหมข้อนี้ถ้าเอาไปถามเด็กๆเนี่ยนะบางคนไม่รู้จักวิธี scale up ขึ้นไป นั่งทำต้องนานแล้วกว่าจะถอด square root เสร็จกว่าจะได้ 2.5 นะครับ มี 5 นาทีอ่ะนะแต่ถ้าเด็กๆรู้จักวิธี scale up อ่ะเนี่ยที่พี่บอยทำยังไม่ถึงนาทีเลยได้แล้ว b เท่ากับ 2.5 นะครับสำคัญนะ พวกนี้ต้องลองฝึกนะครับตอนนี้นี่คือพี่บอยใช้หลักการ scale up ขึ้นไปนะ พี่บอยมีสอนไว้อย่างละเอียดนะครับใน part ก่อนหน้าไปเรียนเสริมได้นะ part นี้พี่บอยจะลุยโจทย์อย่างเดียว